สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซีดครับวันนี้หมีซีดจะมาแชร์สูตรอาหารที่กินแล้วเนี่ยผิวคุณจะเนียนผิวสวยเหมือนดาราเลยล่ะครับจะบอกว่าสูตรนี้นะครับมันมีอยู่จริง แล้วตอนนี้หมีซีดก็กำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่นะครับตอนนี้หมีซีดกำลังหั่นแครอทแล้วก็หั่นกะหล่ำปีอยู่นะครับ นี่จะบอกว่ามันมีอยู่จริงยังไงคือที่บ้านเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงคือคุณพ่อเนี่ยนะครับเขาต้องทานอาหารปั่นนะครับเขาก็จะใช้สูตรนี้เลยครับในการทำอาหารปั่นให้คุณพ่อซึ่งหมีซีดเนี่ยสังเกตว่าตั้งแต่คุณพ่อได้กินอาหารปั่นสูตรเนี้ยรู้สึกว่าผิวคุณพ่อเนี่ยเนียนใสแบบผิวดูดีมากๆเลยหมีซีดก็เลยเอามาทำตามดูครับแล้วลองกินดูประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยผิวเนี่ยก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และตอนนี้นะครับหมีซีดก็ใส่วัตถุดิบเพิ่มลงไปจะเป็นมะเขือเทศครับแล้วก็ฟักทองซึ่งผักที่หมีซีดใส่ไปเนี่ยจะช่วยในการบำรุงผิวนะครับให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งเรียบเนียนแล้วก็ดูดีขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าของที่ใส่ลงไปเนี่ยเป็นของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยมีทั้งเกลือแร่แล้วก็วิตามิน นี่ตอนนี้ก็กำลังหั่นฟักทองอยู่นะครับ ตอนนี้ก็หั่นฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นผักกวางตุ้งครับ เราก็จะทำการหั่นผักทุกอย่างไปก่อนนะครับ นี่กวางตุ้งก็ใส่ทั้งก้านทั้งใบลงไปแบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของวิตามินเกลือแร่นะครับเป็นจำพวกผักนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผักของเรา ซึ่งมะเขือเทศเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็คือบำรุงผิวนั่นเอง และเราจะเสริมสร้างโปรตีนด้วยการใส่อกไก่ลงไปนะครับจริงๆเนี่ยทุกคนสามารถใส่โปรตีนลงไปได้เยอะกว่านี้นะ ก็คือสามารถใส่อกไก่ได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้หมีซีดมีเหลืออกไก่แค่นี้เลยใช้แค่นี้ก่อนนะครับ เราก็ หั่นทุกอย่างเนี่ยนะครับลงไปนะครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังหั่นอกไก่อยู่ แล้วเดี๋ยวเมื่อเราหั่นวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยไปล้างทำความสะอาดนะครับ นี่แล้วตอนนี้เราก็หั่นอกไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาใส่ถ้วยได้เลยแล้วเดี๋ยวจะไปล้างอกไก่กัน นี่นะครับมาถึงขั้นตอนการล้างนะครับเราก็ใส่เกลือลงไปในภาชนะล้างนะครับแล้วก็เปิดน้ำใส่ลงไปครับเอาผักเนี่ยใส่ลงไปในน้ำนะทุกคนเราจะล้างน้ำเกลือแบบนี้นะครับประมาณ สองสาม รอบนะครับล้างให้สะอาดสะอาดเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าผักเนี่ยโดนสารเคมีอะไรมาบ้างนะทุกคนเออจะบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถใส่ผักคะน้าลงไปใส่ผักกาดขาวลงไปด้วยได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าตามสูตรที่คุณพ่อกินเนี่ยเขาก็จะมีผักกาดขาวด้วยนะครับ แล้วก็มีคะน้าด้วย นี่ก็ทำการล้างนะครับ คลุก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 ล้างล้างไปนะครับล้างสารเคมีออกนะครับ นี่แล้วก็ล้างรอบที่สองนะครับ ล้างรอบสองหรือรอบสามเนี่ยนะครับเราจะแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ล้างผักให้สะอาดอยู่นะครับ และเมื่อเราล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราก็จะมาทำการล้างอกไก่กันด้วยนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดนะสัก สองสาม น้ำ จริงๆถ้าอกไก่มากกว่านี้ก็จะเข้มข้นมากกว่านี้นะครับ นี่ล้างอกไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็มาตั้งหม้อกัน ก็คือใส่น้ำลงไปประมาณนี้เลยนะครับในหม้อ แล้วพอน้ำเดือดนะครับ เราก็ใส่อกไก่ลงไปต้มนะครับ นี่ปิดฝาไว้รอให้น้ำเดือด แล้วพอ อกไก่เดือด ไม่ใช่อกไก่เดือด แล้วพอน้ำเดือดแล้วนะครับ อกไก่เริ่มสุกแล้วเนี่ย เราก็ใส่ผักตามลงไปเลย มีความเหมือนกินชาบูเหมือนกันนะ ถ้าไม่มีฟักทองนี่ก็คือ ถ้าไม่มีฟักทองกับมะเขือเทศก็คือชาบูนี่เอง <laughs> นี่นะครับ เราก็ใส่ผักลงไปเพื่อทำการต้มผักครับ ต้มทั้งผักทั้งไก่ลงไปเลยเพื่อให้เขาสุกนะครับ นี่สีสันหน้าตาน่า น่ากินมากๆเลยนะครับ ด้วยสีของผักแล้วเนี่ยมันดูสดใสมากๆเลย รับรองว่าเมนูนี้เนี่ยถ้าคุณกินไปสักประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยคุณก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยว่าผิวคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ แต่คุณต้องกินให้สม่ำเสมอนะครับ ซึ่งหมีซีดเนี่ยจะกินอาหารปั่นตัวนี้นะครับ วันละ สองถึงสาม รอบนะครับ รอบละประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ แต่ทุกคนต้องกินสม่ำเสมอนะ อย่างที่บอกถ้าอยากผิวดีนะครับ นี่มีความเหมือนต้มจืด จริงๆ มันก็คือต้มจืดนี่เอง นี่ แล้วเมื่อน้ำเดือดมากๆแล้วนะครับ เราก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลย อันนี้หมีซีดใส่สามฟอง ไข่ไก่ก็เป็นการเพิ่มโปรตีน นี่แล้วก็ทำการคนครับ คลุกเคล้าให้ไข่สุกนั่นเอง นี่ครับ แล้วเราก็ทำการปิดแก๊สได้เลยนะครับ ปิดเตา แล้วก็รอสักพักหนึ่งให้เขา เย็นตัวลง ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะ มันก็จะเป็นเละๆแบบนี้หน่อย ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยน่ากินแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าอยากผิวดีก็ต้องกินนะครับ แล้วเมื่อผักต้มของเราเย็นแล้วนะครับ ทุกคนเราก็มาทำการปั่นครับ นี่เอาผักในหม้อเนี่ยตักใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่น ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้เลย หมี่ซีดก็จะแช่เย็นไว้ใส่แก้วแบบนี้นะครับ กินมื้อละแก้วนะครับ หมี่ซีดเนี่ยจะกินสามมื้อเลยเช้ากลางวันเย็น นี่ แช่เย็นเก็บไว้ได้ประมาณ สองสาม วันนะครับ หรือว่า สี่ วันก็ได้บางทีหมี่ซีดก็ สี่ วันเลยนะ เอาเป็นว่าอาหารปั่นสูตรนี้นะครับหมี่ซีดได้ทดลองกับตัวเองมาแล้ว แล้วก็เห็นคุณพ่อทานมาแล้ว ผิวก็ดีขึ้นเป็นอย่างมากเลย ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเนี่ยกินแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมี่ซีดด้วยนะครับ